คุณจำไว้นะ การใช้ชีวิตแบบไหนที่มันทำให้คุณป่วยหนัก จงอย่ากลับไปใช้ชีวิตอย่างนั้นอีกเด็ดขาด มิฉะนั้นจะหาว่าหมอไม่เตือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของครูปอสอนดีค่ะ วันนี้ครูปอมารายงานตัวแล้วนะคะ กับเรื่องที่จะฝากเอาไว้ เป็นเรื่องของ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดจากในหนังสือชั่วโมงสุดท้ายของท่านววชิระเมธีค่ะ ก่อนจะไปฟังขออะไรอย่างได้ไหมอ่ะ กด subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทีนะคะ เผื่อว่าเวลาที่ครูปอทำคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ย ทุกคนจะได้เห็นไง แล้วก็จะได้ตามมาฟังกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะค่ะ ที่จะมาเล่าเรื่องทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้ทุกๆคนนั้นได้รับฟังกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ อาตมามีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง เขากำลังประสบความสำเร็จ รุ่งโรจน์โชติช่วง ดังพระอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน เขาป่วยหนักด้วยโรคร้ายมาหลายปีก่อน เพราะว่ามีอุปนิสัย เป็นคนที่ชอบทำงานหนัก คือสนุกกับงานจนลืมวันลืมคืนลืมเดือนลืมปี ลืมทุกอย่าง สมดุลงาน สมดุลชีวิต ก็ถูกลืมไป เขาทุ่มเททำงานอย่างหนักมาก จนร่างกายนั้นรับไม่ไหว แต่ก็โชคยังดีนะ ที่เขายังมีเงิน แล้วก็หมอก็สามารถเยียวยาให้เขากลับมาเป็นปกติได้อย่างทันท่วงที หลังจากหายแล้วเนี่ยหมอก็เลยเตือนว่า เธอจำไว้นะ การใช้ชีวิตแบบไหนที่ทำให้เธอป่วยหนัก จงอย่ากลับไปใช้ชีวิตอย่างนั้นอีกเด็ดขาด มิฉะนั้นจะหาว่าหมอไม่เตือน น่าเสียดายมากที่เขาลืมคำเตือนของหมอผู้หวังดีหลังจากที่เขาหายป่วยแล้ว เขาก็กลับมาบริหารบริษัททำงานอย่างพายุบุกเข็มเหมือนเดิม ก็คือทำงานอย่างหนักเหมือนเดิม สมดุลงานสมดุลชีวิตนั้นไม่ต้องถามหาคือไม่มี สองปีต่อมาวันหนึ่งเขาก็เลยรู้สึกป่วยเหมือนจะเป็นหวัด ครั่นเนื้อครั่นตัวคล้ายจะเป็นไข้ แต่คืนนั้นเขาตั้งใจว่าจะต้องนั่งเครื่องบินกลับมาเมืองไทยเพื่อไปร่วมงานวันเกิดของแม่ให้ได้ เขาตัดสินใจไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บริษัท ก่อนจะไปโรงพยาบาล เขาเอารองเท้าคู่โปรดแช่ไว้ในกระมัง เพื่อที่ว่าหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วก็จะได้กลับมาซักได้ทันที แต่แล้วเมื่อไปถึงโรงพยาบาล หลังจากตรวจอย่างละเอียดอยู่ครู่ใหญ่ หมอก็แจ้งว่า มัน ซึ่งหมายถึงโรคร้าย มันกลับมาอีกแล้ว เขาตกใจมาก หน้ามืด หูอื้อ ตาลาย คล้ายจะเป็นลม หมอบอกว่าถ้าอยากมีชีวิตต่อ คุณก็ต้องนอนโรงพยาบาลภายในวันนี้ทันที เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะคืนนี้เขาจะต้องบินกลับไปให้ทันวันเกิดของแม่ หมอก็บอกว่าก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน ที่หมอจะอนุญาตให้เขากลับบ้าน เพราะว่าอาการของเขานั้นอยู่ในช่วงอันตรายมากๆ เขานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้เพียงแค่หกวัน ในวันที่เจ็ด เชื้อร้ายก็ลามถึงขึ้นสมอง ก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไป เพื่อนคนหนึ่งต่อสายโทรศัพท์ให้ได้คุยกับอาตมาภาพ คุยสักพักหนึ่งอาตมาภาพสังเกตว่าเขาคุยไม่รู้เรื่องแล้ว จึงวางหู สามชั่วโมงต่อมาเขาก็จากไป ทุกคนที่เป็นญาติและเพื่อนสนิทเสียใจมาก พี่สาวก็ร้องห่มร้องไห้กลับไปที่คอนโดของน้องชาย เพื่อที่จะเก็บข้าวเก็บของ แต่พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นน้องแช่ แช่รองเท้าเอาไว้ในกะละมัง เธอทั้งโกรธทั้งเสียใจมาก ร้องห่มร้องไห้เปี่ยมว่าจะขาดใจตาย เธอต่อว่าพญามัจจุราชในใจว่า ช่าง ทำไมช่างใจไม้เส้นละกรรมเหลือเกิน ฉันแต่จะให้น้องกลับมาซักรองเท้าก็ยังไม่ยอม เรื่องนี้เตือนเราว่า ถ้าเราแช่รองเท้าเอาไว้ก็ต้องอย่าชะล่าใจเป็นอันขาด แช่น่ะแช่ได้ แต่อย่าปล่อยเอาไว้นานๆ เพราะเวลาของเราอาจเหลือไม่มากอย่างที่คิด พระพุทธองค์เคยตรัสเตือนว่า อัจเชวะ กิจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ควรทำกิจในวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะใครเลยจะรู้ว่าความตายอาจมาถึงในวันพรุ่งนี้ หากมีอะไรที่ต้องทำก็ควรทำให้มันจบ อย่ายืดเยื้อเรื้อรัง อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ควรทำทุกวันให้เป็นวันที่สมบูรณ์ในตัวเอง หรือควรใช้ชีวิตดังหนึ่งว่า วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในชีวิต เพราะหากเข้านอนไปในคืนนี้ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้อีกหรือเปล่า วันนี้อาจจะเป็นวันแรกของวันที่เหลือ หรืออาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราใช้มาจนเวลาได้หมดลงแล้วก็เป็นได้ และทั้งหมดนี้ก็คือทุกเรื่องราวที่ครูปอได้อ่านจากในหนังสือชั่วโมงสุดท้าย แต่งโดยท่านววชิระเมธี เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ได้รับแง่คิดอะไรไปบ้างไหมเอ่ย ครูเชื่อว่าคงจะได้รับแง่คิดไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าครูปอจะหานิทานมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังกันใหม่ ถ้าใครชอบเสียงอ่านของครูปอนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เวลาที่ครูปอทำคลิปออกมาเนี่ย จะได้แจ้งเตือนได้ แล้วก็พอใครที่เป็นเริ่มเป็นแฟนคลับนะคะ จะได้ติดตามกันได้ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังได้อีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามจากทุกๆคนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ